สวัสดีครับนักเรียนและท่านผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมีสุดยอดของสุดยอดนะครับ คิดแบบลัดๆแนวอินเดียมาเลยนะครับ แนวอินเดียเป็นการบวกแบบเวทคณิตอาจารย์จะอาจจะอึนจ้า นะครับ เป็นการบวกเลขโดด โดยใช้จุดแทนการทดหนึ่งหลักของเลขสองถึงสี่จำนวนนะครับ เราจะเริ่มจากง่ายไปยากนะครับ การบวกแบบเวทคณิตเราจะมีหลายตอนนะครับ อันนี้เป็นตอนที่หนึ่งนะครับ อ้าว เรามาเริ่มกันเลยอาจจะอินจาเอาจึง ก่อนที่เราจะเข้าสู่การบวกเลขนะครับ แบบเวทคณิตนั้น เรามาทำความรู้จักศัพท์บางตัวนะครับ การบวกเลขโดดนะครับ การบวกเลขโดดนั้นมีผลลัพธ์เท่ากับเก้านะครับคำว่าเลขโดดในที่นี้ เลขโดดก็จะหมายถึงมันจะมีทั้งหมดสิบจำนวนนะครับ ได้แก่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึงเก้านะครับ มันคือเลขโดด สรุปว่าเลขโดดนั้นจะหมายถึงเลขตัวเดียวนะครับ อาจจะเป็นศูนย์ก็ได้ อาจจะเป็นหนึ่งก็ได้ อาจจะเป็นสองก็ได้ หรืออาจจะเป็นเลขอื่นก็ได้นะครับ บวกกันนะครับ เท่ากับเก้า หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้า หรือแปดบวกหนึ่งนะครับ เจ็ดบวกสอง หรือเจ็ด เอ่อ สองบวกเจ็ด หรือเจ็ดบวกสอง สลับกันไปนะครับ สามบวกหก หรือหกบวกสาม สี่บวกห้า หรือห้าบวกสี่ เก้าบวกศูนย์ หรือศูนย์บวกเก้า ทั้งหมดนี้ก็คือ การบวกเลขโดดโดยมีผลลัพธ์เท่ากับเก้านะครับ อันนี้เป็นบทนำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูบทนำสองสามหน้า แล้วเราก็จะมาเริ่ม ฝึกปฏิบัติการบวกแบบเวทคณิตคิดแบบลัดๆว้อนะครับ เราก็มาต่อในบทนำก่อนนะครับ การบวกเลขโดดที่มีผลลัพธ์เท่ากับสิบ หนึ่งบวกเก้า สองบวกแปด เจ็ด เอ่อ สามบวกเจ็ด สี่บวกหก ห้าบวกห้า หกบวกสี่ เจ็ดบวกสาม แปดบวกสอง เก้าบวกหนึ่ง ห้าบวกห้า เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็คือการบวกเลขโดดที่มีผลลัพธ์เท่ากับสิบ เราให้คุณเรื่องนี้ก่อนนะครับ เราจะเข้าสู่โจทย์กันแล้วนะครับ เราก็มาเริ่มทำโจทย์ข้อแรกนะครับ การบวกเลขโดดโดยใช้จุดแทนการทดหนึ่งหลัก สองจำนวนนะครับ เป็นการบวกแบบเวทคณิต เก้าบวกสี่เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้เราคิดในใจได้อยู่แล้วนะครับว่าเก้าบวกสี่เท่ากับสิบสาม ผลลัพธ์ของการบวกนั้นได้สิบสามนะครับ อันนี้ครูก็จะแจกแจงวิธีคิดให้นะครับ พิจารณาว่าผลลัพธ์นั้นเกินเก้าหรือไม่ ผลลัพธ์ถ้าเกิดเกินเก้าใส่จุดไว้บนเลขสี่ อันนี้เกินไหมครับ มันได้สิบสามเกินเก้าก็ใส่จุดไว้บนเลขสี่ คุณครูขออนุญาตใส่จุดสีแดงไว้นะครับ โอเค พอเสร็จแล้วนะครับ ถ้าผลลัพธ์ไม่เกินก็ไม่ต้องใส่จุดนะครับ เนื่องจากว่าผลลัพธ์เก้าบวกสี่นั้นเท่ากับสิบสามเกินก็ต้องใส่จุดไว้บนเลขสี่โอเคเราปฏิบัติแล้วนะครับต่อมาหนึ่งจุดในหลักหน่วยคือทดเป็นหนึ่งในหลักสิบ นะครับมันก็คือเป็นหนึ่งในหลักสิบนะครับ จุดเนี่ยหนึ่งจุดเท่ากับ หนึ่ง เท่ากับหนึ่งสิบหรือเท่ากับสิบนะครับ แล้วก็นำสามใส่ไว้ตรงหลักหน่วยเก้าบวกสี่มันเท่ากับสามถูกไหมครับ เก้าบวกสี่เท่ากับสามนะครับ แล้วก็หนึ่งจุดอันเนี้ยมันก็คือ หนึ่งสิบหรือสิบนั่นเองก็คือสิบสามนะครับ อันนี้คือคำตอบนะครับ เราเขียนจุดไว้บนหัวของเลขสี่นะครับ ก็คือบวกกันแล้วเนี่ยมันได้สิบสาม สิบสามมันเกินเก้าต้องใส่จุดไว้บน เลขสี่นะครับใส่จุดไว้บนเลขสี่เสร็จแล้ว เก้าบวกสี่ได้สิบสามเลขสามเนี่ยก็ยังคงเป็นหลักหน่วยนะครับส่วนจุดนี่ก็เขียนเป็นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือจบในข้อแรกเป็นวิธีการใช้จุดนะครับแทนการทดด้วยหนึ่งนะครับอันนี้เราบวกเลขแค่สองจำนวนแบบง่ายๆก่อนนะครับในข้อต่อมานะครับเราก็ยังคงเป็นการบวกเลขลักษณะเป็นสองจำนวนเหมือนเดิมนะครับ จะเอ่ออันนี้เป็นหลักหน่วยกับหลักหน่วยบวกกันนะครับ หกบวกแปดได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับเรารู้อยู่แล้วว่ามันเท่ากับสิบสี่นะครับแต่เราจะแสดงวิธีการคิดแบบเวทคณิตให้ดูนะครับ โอเค ถ้าถ้าเกิดผลลัพธ์เนี่ยดูว่ามันเกินเก้าไหมถ้าเกินเก้าก็ใส่จุดนะครับ อันนี้มันเกินเก้าก็ต้องใส่จุดไว้บน ตัวนี้นะครับตัวเลขแปดนะครับมันเกินเก้าเพราะว่าแปดบวกหกมันสิบสี่มันเกินเก้าใส่จุดไว้ จุดนี่หนึ่งจุดมีค่าเท่ากับสิบนะครับหนึ่งจุดมีค่าเท่ากับสิบพอเสร็จแล้วนะครับ นำเลขสี่นะครับ เลขสี่ก็คือแปดบวกหกเอ่อหกบวกแปดได้สิบสี่ก็นำเลขสี่ไว้เขียนไว้ตรงหลักหน่วยนะครับ แล้วหนึ่งจุดนี่ก็คือแทนค่าก็คือเป็นเลขหนึ่ง ก็คือสิบนะครับคำตอบก็คือสิบสี่นะครับ นี่ทั้งหมดนี่ก็คือการคิดแบบเวทคณิตนะครับเดี๋ยวเราจะทำข้อที่ซับซ้อน ขึ้นต่อตอนนี้มาถึงใน exercise ที่สามตัวอย่างที่สามนะครับการเป็นการบวกเลขนะครับหนึ่งหลักนะครับโดยที่มีสามจำนวนด้วยกันนะครับก่อนอื่นนะครับเราก็ตั้งก่อนนะครับเจ็ดนะครับ บวกด้วยสองนะครับแล้วก็บวกด้วยห้านะครับ เราบวกทีละสเต็ปนะครับ เอา เจ็ดกับสองบวกกันก่อนเจ็ดกับสองเป็นเก้านะครับมันเกินเก้าไหมถ้าเกินใส่จุดถ้าไม่เกินก็ไม่ใส่นะครับเสร็จแล้ว เมื่อมันตรงนี้ตรงนี้ทั้งหมดมันรวมกันได้เก้านะครับเราไม่ต้องใส่จุดแล้วก็เอาเก้ามาบวกกับห้านะครับมาบวกกับห้ามันได้สิบสี่ สิบสี่ก็ต้องใส่จุดไว้ที่ตรงเลขห้านะครับ ดังนั้นคุณครูก็ เอาเลขห้าซึ่งเป็นหลักหน่วยนะครับ เลขห้าซึ่งเป็นหลักหน่วยก็เขียนไว้ตรงนี้นะครับแล้วจุดก็แทนค่าด้วยหลักสิบก็คือหนึ่งคำตอบก็คือสิบห้านะครับอันนี้เป็นการคิดแบบ เลขแบบเวทคณิตนะครับเป็นการบวกแบบเวทคณิต ที่มีมาเนี่ยมันจะช่วยเรา ในการผิดพลาดที่จะลืมตัวเลขที่มันทดอยู่นะครับป้องกันการผิดพลาดได้อย่างดีมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูโจทย์ที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกโอ้โหสุดยอดตอนนี้เราก็มาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับในข้อสุดท้ายหลังจากที่เราแม่นกดแล้วนะครับตัวเลขมันก็จะซับซ้อนขึ้นนะครับคุณครูขออนุญาตใช้หมึกสีน้ำเงินนะครับเพื่อความ เพื่อการสังเกตง่ายๆสาม หก เจ็ด เก้านะครับคุณครูก็ตั้งไว้อย่างนี้เลยครับสาม หก เจ็ด แล้วก็เก้านะครับนำมาบวกกันนะครับบวกกัน โอเค ขีดเส้นแต่ละบรรทัดนะครับเอาสามบวกกับหกก่อนนะครับสามบวกหกก็ได้เก้านะครับคุณครูเขียนไว้ คุณครูจะเขียนไว้ตรงนี้ก่อนนะครับสามบวกหกได้เก้า แล้วก็เอาเก้าบวกเจ็ดมันก็ได้สิบหก สิบหกนะครับเก้าบวกเจ็ดกลายเป็นสิบหกทดไว้หนึ่งใส่จุดใส่หนึ่งจุดนะครับ สิบหกทดไว้หนึ่งนะครับเก้า สิบหกทดไว้หนึ่งใส่หนึ่งจุดส่วนแล้วก็เอาหกบวกต่อกับเก้านะครับหกบวกเก้าได้สิบห้า สิบห้าตัวเลขสุดท้ายก็คือลงท้ายด้วยเลขห้านะครับสิบห้าตัวเลขสุดท้ายก็คือ เลขห้ามันได้สิบห้านะครับเก้า หกกับเก้าบวกกันได้สิบห้าแล้วก็ สิบห้า มันเกินเก้าไปก็ใส่อีกหนึ่งจุด มันมีหนึ่งจุดนะครับมีอีกหนึ่งจุดทั้งหมดเป็นสองจุดก็ใส่เลขสองตรงนี้นะครับนักเรียนจะเห็นว่าโอ้โห สุดยอดเลยอะ เจ๋งอะนะครับนักเรียนก็ลองไปทำดูนะครับดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวในวิดีโอชุดถัดไปเราจะเป็นเลขหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นนะครับเราจะระดมกันเข้ามานะครับโปรดติดตามในตอนต่อไปนะครับอย่ากระพริบตาว้าว ก็ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนคณิตศาสตร์มากๆนะครับ วันนี้เราได้ความรู้มากมายในเรื่องการบวกแบบเวทคณิต พบกันใหม่ได้ในตอนต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับทุกๆคน And now it's time to say goodbye. Hopefully the lesson is helpful for your understanding, and do not forget to press like, share, and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.